สวัสดีชาวศิริราชที่เคารพรักทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราเปิดทำการในปี 2567 ครับ แน่นอนที่สุดครับ วันนี้ก็จะมาแสดงความยินดีกับบุคลากรพวกเราชาวศิริราชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอแสดงความยินดีแด่ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา ในโอกาสที่ท่านได้รับปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และองค์การจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ขอแสดงความยินดีแด่ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อัดนานา ในโอกาสที่ท่านได้รับเหรียญรางวัล APSR 2023 ในงาน The 27 Congress of the Asian Pacific Society of Respirology ณ ประเทศสิงคโปร์ด้วยครับ ขอแสดงความยินดีกับผลงานที่ได้รับรางวัลงานมหกรรมคุณภาพมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปี 2566 ภายใต้หัวข้อ ทศวรรษมหกรรมคุณภาพ ก้าวสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs โดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ได้รับรางวัลประเภท Team Good Practice Award ได้แก่ผลงานการพัฒนาและขยายผลโปรแกรมอบรมการเลี้ยงดูเชิงบวกผ่านระบบอินเทอร์เน็ต หรือ Internet Based Parent Management Training เน็ตป้าม้า จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ และผลงาน PICC Line by Alice Anesthesia Line Service Team จากภาควิชาวิสัญญีวิทยา รวมทั้งรางวัลประเภท Oral Presentation Poster Presentation และ Storytelling ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของการคิดค้นนวัตกรรม และแนวปฏิบัติที่เป็นประโยชน์กับผู้ป่วยและผู้รับบริการ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของคณะในการที่จะเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน ที่สร้างองค์ความรู้และบริการอันเป็นประโยชน์ต่อระบบสุขภาพระดับโลกครับ พบกับคณบดีอีกครั้งนะครับ ประจำเดือนมกราคม 2517 ครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้พบกันหลังจากที่เราปิดปีใหม่นะครับ ตลอดปี 2516 ต้องขอขอบคุณพวกเราชาวศิริราชทุกๆคนครับ ที่มุ่งมั่นช่วยกันทำงานเพื่อศิริราชเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน ด้วยอัตลักษณ์และวัฒนธรรมองค์กรของศิริราชที่เข้มแข็งครับ อย่างไรก็ตามในปี 2517 นี้ ผมเองก็อยากจะฝากให้ทุกท่านยังระลึกถึงปรัชญาสิ่งที่มหาวิทยาลัยมหิดลได้พูดถึงอยู่เสมอ โดยใช้คำวาลีที่ว่าอัตนังอุปมังกะเล ที่แปลว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราครับ ถ้าเราสามารถที่จะคิดระลึกถึงเสมอว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับ ลักษณะที่สำคัญที่สุดก็คือการให้ความเคารพแล้วก็ให้ความเมตตากับผู้ร่วมงานแล้วก็ผู้รับบริการก็จะเกิดในสิ่งที่ดีตามมา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่ทำให้พวกเราชาวศิริราชมีกำลังใจ มีความมุ่งมั่นที่จะช่วยกันทำงานนะครับเราคงไม่สามารถทำงานด้วยตัวเราเองได้ครับ นอกจากเราคิดถึงปรัชญาของมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีจินตนาการ ในการที่เราอยากจะทำอย่างอื่นครับทุกท่านรู้แล้วครับว่ากฎข้อบังคับ แนวทางหน้าที่ของท่านมีอะไรบ้างแต่อยากให้เพิ่มนิดนึงว่า คิด อะไรที่มันออกไปข้างนอกคิดอะไรที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ท่านเองจะทราบครับ คณบดีเขาไม่ทราบงานของทุกๆคนแต่เชื่อมั่นในความเป็นศิริราชของเราถ้าเราคิดให้ออกไปข้างนอกมีจินตนาการที่อยากจะทำงานเพิ่มเติมช่วยกันมันจะมี ผลงานที่ออกมาแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขเนื่องจากเกิดคุณค่า ทั้งปรัชญามหิดลทั้งสิ่งที่เราคิดออกนอกกรอบแล้ว ที่เหลืออยู่ก็คือความสนุกครับในการทำงาน คณบดีอยากให้ทุกคนมีความสุขมีความสนุกในการทำงาน ทุกวันที่มาศิริราชเรามาช่วยกันทำงาน งานคือคุณค่า งานคือความภาคภูมิใจ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้พวกเราช่วยกันทำงานตลอดระยะเวลาอีก1ปีคือ 2517 ผมมั่นใจนะครับความสำเร็จอีกมากมายที่จะเกิดจากพวกเราที่ร่วมมือร่วมใจกันทำงานเพื่อศิริราชอันเป็นที่รักของเราครับขอบคุณมากครับ